เนาะเลี้ยงหมาน้อยก็เลี้ยงใส่หน้าฝน เป็นขี้เฮือนอย่าติง เบิ่ง ดีนะมื้อนี้มันแดดออก สูนี่ อาบน้ำแล้วก็ทายาเนาะ อยู่ซื่อๆบอกแล้วมันแนมหนาเนาะมึงนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ เฮ้ยข้างนี้มึงดู เอาสั่นไป โฮ ผู้บ่าวกรุงเทพ
อืม โอ้ดากเปียก ห้วยเฮ็ดหยังจำปี
ต้มยา ไปจังไหนมาจังไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ย ก็มาเป็นเซลล์รอบ้านนี่แหละอ้ายมาจากกรุงเทพแต่โดนแล้ว ก็เลยมาหาเป็นเซลล์ขายของรอบ้านนี่
เอาแล้วมื้อเดียวบ่ได้ไปบ่ซะ
บ่ได้ไปมื้อนี้วันหยุด ไปมื้อวานฝนตก มื้อนี้บ่ไป พัดแดดออกหาทางบังมื้อนี้
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เออ มื้อวานก่อนนี่ อ้ายมาหาตัวอยู่บ้านนี่ตัวบ่อยู่ เห็นแม่ใหญ่อันนึงเพิ่นมาอยู่นี่ล่ะ
บ่แม่นยายจงบ่
ยายจงไหน
เอ้าก็ยายจงบ้านข้างๆยายเตี้ยนั่นเด้
ติ ยายเตี้ย
โอ้ยเจ้าก็บ่จำคนเนาะไปกรุงเทพคราวเดียวนึงก็ได้
โอ้ยคนมันขี้ลืม เอออ้ายว่าสิมาถามตัวเห็นยายนั่นบอกว่าเรื่องยาสีฟันแหม
แต่สีฟันหยัง
ยาสีฟันแอเซนตาแหม
แอตตาเซน
เออ กับสบู่อันชิงลิง
เลย สบู่ชิงหลิง
เออ เพิ่นว่าของบุญมาหมื่นดวง
เบย บุญมาพันดวง
เออ
โอ้ยขันเจ้าอยากได้บ่ยากจักเม็ดอ้าย 0894223471 เบอร์โทรเพิ่นน่ะเพิ่นมาส่งฮอดบ้านพุ่นตัว บ่ส่งบ้านเจ้าส่งลงบ้านข่อยก็ได้เดี๋ยวข่อยเอาไปส่ง
บ่
เดี๋ยวไอ้บอยถ่าจะข้าวเด้อ ข่อยเอายาไปเก็บก่อน เดี๋ยวเอาน้ำมาสู่กิน
อืม หมอหยังน้อนี่น้อ โอ๊ะ จำปีต้มยาหยังน้อนี่น้อ อ๋อหอม น้ำแดงจึ้งคืงอยู่ แต่แซ่บแท้ ผมอำลำอยู่ เอาไปขายซะบ่วะ อัดขวดขาย ติดต่อนำจำปีซะบ่วะ เอาสูตรนี่แหละ คันขายนี่ รับรองขายดีเป็นเซลล์อันดับหนึ่ง แน่นอน ได้การได้การได้แนวขายใหม่แล้วได้แนวขายใหม่แล้ว ซิมอีกก่อนนะ แซ่บจ้ะเข้าท่าอยู่เว้ย
เอา เฮ็ดหยังอยู่นี่ไอ้บอย
กะซิมเนาะ
เว้ย เฮ้ย เอานี่ น้ำเย็นๆ
เออจำปี ให้อ้ายถามเนี่ย
ถามยัง
มันยาอย่างนี้คือขมอำลำดีแท้
ยาต้มแก้ขี้เหื้อนหมา
ขี้เหื้อนหมา
เออ
เว้ย โอ้ยเนาะ
ก็นั่นละที่หน้าที่หลังจะกินของเขาก็ถามเขาก่อนนะแม่ ขนาดซิมได้นี่ เออไอ้บอยเคยได้ยินแว่วๆว่าเจ้าสิเอาไปต้มกรอกใส่ขวดขายเป็นบ่
บ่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  บ่เอาบ่เอา
อีกจะเข้าบ่
บ่บ่บ่โอ้ย ผมติดคออยู่นี่ โอ้ยยังเว้าแข็งขั้นบัดนี้
นั่น แห้งเว้าแห้งเฮ็ดคือบัดนี้
โอ้ย